Raise your hand. อย่ามอง ใครไม่ยกมือหนึ่งข้างไม่ได้ไปต่อ Simon says, Simon says stand up. เด็กยกมือมารยาทสากลนะเธอต้องยกเต็มที่ให้คนเห็นน่ะ เห็นเต็มตาเลยอะไม่ใช่เขาก็ not sure ว่าเฮ้ยยกมันอ่ะนี่ยกเข้าไปอ่ะเนาะ Turn around. Simon says touch your lip. ใครโดนบนล่างเอานะ Lip, not lips. ที่มาของคำว่า lipstick. Turn around. Simon says you are a naughty monkey. You are a pig. เหมือนแล้วเหรอแค่นี้ก็เหมือน อยู่เฉยๆก็เหมือนแล้ว Simon says, Simon says hug yourself. Hug your friend. Simon says touch your head. Touch your nose. Simon says, Simon says you are a doctor. ฟังก็ฟังแอบ Simon says you are a zombie. You are a soldier. มีใครยิง มีใครยิง ที่จะเลยเอาเลยนั่งเก้าอี้สิ Simon says, Simon says turn around. Two rounds. ใครไม่ถึงแว่นน้อยเอาเลยนั่งลง เอาแล้วอยู่นิ่ง ห้ามลงแจมเลย ห้ามมาแจม สังเกตการณ์ Simon says touch black color.
Touch red color. ใครทำใครทำเอาเลย Simon says, wave your hands. ใครพูดเอาเดี๋ยวเอาสิบตาเลย ไม่ต้องแปลให้เพื่อน Simon says, you have a cold. Sit down. Simon says, touch your left knee. ใครไม่จับเข่าซ้ายเอาไปเลย Show your red head. อ้วนอ้วนอ้วนมากๆนะเดี๋ยวอ้วนหยุดเล่นเลย Nickname please. ฟันบอกผมก็บอกครูไปนะ Sorry ฟันฟันนะฟันโอเค Simon says, you are a super model. Model เขาไม่พูดโมเดล model model. Simon says, Simon says, touch your left heel. ใครไม่จับส้นซ้ายอ่ะส้นซ้ายส้นเท้าซ้ายเอาไป อ่ะโอเคผ่านเหลือใครบ้าง อ่ะ In front of the classroom, please. Stand in line, please. ไม่ต้องเบียดเหยียบมาให้แถวสวยๆยังหลายคนหลายคนอยู่หลายคนอยู่อ่ะ Ready อ่ะเพื่อนๆช่วยดู Ready.
Turn around. โอ้สมัครใจกลับ Ready. เราต้องสู้ยิบตาเนาะ Simon says Simon says touch your right shoulder. ใครไม่จับไหล่ขวา เอาไป right shoulder อาเรียกมาเหลือใคร หันไป Ready. Simon says Simon says you are เดี๋ยวข้างในใครเสียงดัง Simon says you are an elephant. Elephant คืออะไร Elephant คืออะไร แล้วเธออะไรกันเนี่ย ยังเหมือนกันใช่ไหม No life ทำไมไม่มีชีวิตชีวาเลยอะ Simon says turn around. หันไปให้ดี เปิดมาค่ะ Touch your stomach. Simon says you are a rabbit. ใครก่อน นานาเหรอ อ้าวนานา is the winner พระแพง ก็ชมโชว์เกียรตินานา โอเค เอา rabbit ทำ rabbit ดิ rabbit โอเคมองกล้องโอเค rabbit อ้าว one clap, one clap.